สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ มื้อนี้ก็ออกเฮ็ดงานกับแม่น้องแก้มเหมือนเดิมนะคะ มื้อนี้แม่น้องแก้มก็พาทุกคนมาชมบรรยากาศการเฮ็ดงาน ในการรวบรวมหมูของแม่น้องแก้มในแต่ละคอกแต่ละฟาร์มเนาะค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหลังเบิดช่วงฤดูเทศกาลแล้วนะคะ เพราะว่าช่วงนี้จะบ่ค่อยมีเทศกาลปานใด ช่วงนี้ราคาหมูนะคะ แม่บอกเลยว่าราคาไหลลงมาจากราคาเดิมอยู่ไซส์ละ 50 บาทนะคะ แต่ว่าแม่น้องแก้มนั้นยังรับออเดอร์เก่าเหมือนเดิมนะคะ จากแต่ก่อนเคยรับ 3.5 ถึง 5 โล ตอนนี้แม่น้องแก้มก็ลดระดับไซส์ลงมาเหลือ 3.5 ถึง 4.5 แค่นั้นนะคะ ที่น้ำหนักเกินก็คือแม่น้องแก้มก็ต้องขอโทษด้วยเด้อ บ่ได้รับไปนะคะ เพราะว่าถ้ารับไปแล้ว คือมันจะติดมือแม่น้องแก้มนะ บ่มีหม่องออกเนาะ แม่ก็เลยแบบว่าช่วงนี้ก็ต้องจับให้พอดีใส่ตามที่ได้ออเดอร์มาจากเถ้าแก่นะคะ สำหรับคอกใดที่แบบว่าใหญ่แล้วเนาะ ใหญ่แล้วก็เลี้ยงให้ใหญ่ไปอยู่ประมาณไซส์ 6-7 โลไปเลยค่ะ เพราะว่าจะมีพ่อค้าอีกกลุ่มหนึ่งเข้ามารับซื้ออยู่นะคะ ซึ่งบ่แม่นแม่น้องแก้มนะคะ เพราะว่าแม่น้องแก้มบ่ได้เฮ็ดตลาดกลุ่มนั้นนะคะ แม่น้องแก้มเฮ็ดตลาดหมูหันอย่างเดียวนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกคอกหนึ่งนะคะ ที่แม่น้องแก้มเข้ามารวบรวมหมูคอกนี้นะคะ บอกเลยว่างาม งามตลอด บ่เคยผิดหวังนะคะ สำหรับหมูคอกนี้เนาะ ที่แม่น้องแก้มได้ไปมาหาสู่กันประมาณปีนี้อาจจะเป็นปีที่ 4 แล้วนะคะ ที่ได้เข้ามาซื้อหมูอยู่ในคอกนี้นะคะ ก็ยังไปมาหาสู่กันเป็นประจำเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ มาเบิ่งลักษณะหมูคอกนี้นะคะ นี่ค่ะ สวยมากๆ คือน้ำหนักจะอยู่ 3.5 ถึง 4.5 พอดีเลยนะคะ อ้วนๆ ตันๆ เนาะค่ะ เดี๋ยวแม่ก็จะทำการไล่ซอยเพิ่นนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนแล้ว แต่ว่าอากาศร้อนมากๆ เลยนะคะ ปกติลังที่แม่น้องแก้มยกลงนี้นะคะ แม่น้องแก้มจะใส่หมูได้ทั้งเบิด 10 โตนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เป็นหน้าร้อนนะคะ ลังกล่องหนึ่งที่แม่น้องแก้มยกมานี่ แม่น้องแก้มจะใส่หมูประมาณเจ็ดโตแค่นั้นนะคะ คือถ้าใส่ยัดไป ก็คือมีนะคะ แบบว่าหมูตายระหว่างทาง <laughs> หมูตายระหว่างทางนะคะ สมมติว่าหมูตายไปโตสองโตเนี่ย คือกำไรของเฮา ค่าน้ำมันของเฮาเบิดแล้วนะคะ มาหมูคอกนี้ก็บ่ผิดหวังเหมือนเดิมนะคะ ช่วงนี้บอกเลยว่าหมูสวยมากเลยค่ะ แต่ว่าเสียดายอย่างเดียวราคาไหลลงมาเนาะ ราคาไหลลงมานั่นเอง หมูสวยแต่ว่าบ่ได้ราคานะคะ ก็สู้กันต่อไปนะคะ ตอนนี้ผู้เลี้ยงหมูป่าหมูดำก็สู้กันมาเกือบ 2 ปีแล้วนะคะ สำหรับราคาที่ร่วงลดลงมาเนาะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆ ฟาร์มเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้เจ้าของนำค่ะ เป็นกำลังใจให้คนอื่นนำ เดี๋ยวในคลิปนี้แม่น้องแก้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเอาเรื่องราวเกี่ยวกับหมูป่าหมูดำมาเว้าสู่กันฟังในคลิปต่อๆ ไปนะคะ สำหรับผู้ใดมีคำถามหยังก็ฝากไว้ใต้คอมเมนต์ถามมา ถ้าแม่น้องแก้มมีคำตอบก็จะรีบตอบให้เลยนะคะ หรือจะเฮ็ดเป็นคลิปตอบให้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ค่ะ